สวัสดีครับ ท่านสมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันอีกครับ คลิปนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์ มาวิจารณ์ดวงชะตาชีวิตสำหรับท่านที่เกิดราศรีมีนนะครับ คือราศีเดือนมีนาคม ดวงชะตาชีวิตของท่านในช่วงเดือนมีนาคม 2563 จะเป็นเช่นไรผมก็จะมาวิเคราะห์มาวิจารณ์เพื่อให้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิต ในแต่ละวันประกอบอาชีพ หน้าที่การงาน ความเป็นอยู่การเงินการทองสภาพความเป็นอยู่ของแต่ละคนของแต่ละท่าน ที่ ดวงชะตาชีวิต สถิต อยู่ในราศีมีนนะครับราศีมีน เป็นราศีธาตุน้ำ ราศีธาตุน้ำ ช่วงเดือนมีนาคม 2563 ดวงดาวที่ย้ายเคลื่อนย้ายโคจรอยู่ในแต่ละราศี จะแสดงอิทธิพลส่งแสงถึง ดวงชะตาชีวิตของท่านเป็นเช่นไรผมก็จะมาวิเคราะห์เพื่อให้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิต ประกอบอาชีพ หน้าที่การงานนะครับ มาดู ลัคนาสถิตราศีมีนนะครับ คนที่เกิดลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีน ถ้าท่านมีใบดวงชะตาชีวิตที่ควบคู่ดูควบคู่กัน กับการที่ผมจะวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ ลัคนาสถิตอยู่ในราศีมีนดาวเจ้าเรือน ตามปกติแล้ว ดาวที่ อยู่ในเรือนราศีมีนในช่วงเดือนมีนาคมไม่มีดวงดาวสถิตอยู่นะครับแต่ถ้าสมาชิกท่านใดที่มีดวงดาวที่มีตัวเลขนะครับสถิตอยู่ในราศีมีน ก็แสดงว่า ตัวเลขนั้นเกี่ยวกับดวงชะตาชีวิตของท่านโดยตรงครับชะตากำเนิดของท่านจะเป็นแบบอิทธิพลของดวงดาวที่สถิตอยู่นะครับแต่นี่ผมวิเคราะห์แนวทางเป็น ราศีจรในรอบเดือนนะครับในรอบเดือน ที่อิทธิพลเป็นเช่นไรจะ ส่องแสงเป็นเช่นไรนะครับดาวเจ้าเรือนของราศีมีนคือดาวพฤหัส เป็นดาวเกษตรครับดาวพฤหัสอยู่ในเรือนของย้ายโคจรเคลื่อนย้ายมาอยู่ในเรือนของพฤหัสตกราศีกัมมะครับ กัมมะลาภะ กัมมะ หน้าที่การงานก็คือคนที่เกิดในราศีมีน ในช่วง ปี 2563 เน้นเฉพาะในช่วง เดือนมีนาคม หน้าที่การงานของท่าน ในช่วงนี้มันอาจจะมีการ เหน็ดเหนื่อยนะครับเหน็ดเหนื่อยต่อการประกอบอาชีพหน้าที่การงาน ตามทักษะเกิดก็จะมีองค์ ส่วนย่อยขึ้นมาอีกผมจะวิเคราะห์ค่อยวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางตามลำดับนะครับ ดาว ราศีมีนนะครับราศีมีนราศีธาตุน้ำ ตามปกติแล้วคนที่ราศีมีนค่อนข้างที่จะเป็นคนสุขุมรอบคอบนะครับ สุขุมรอบคอบเยือกเย็นไม่ ผลีผลามทำการสิ่งใดก็ตามจะมีคนเป็นคนอ่อนโยนอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับสำหรับราศีมีน นะมาดูเรือน กระดุมพระครับดาวกระดุมพระ กระดุมพระตนุกระดุมพระคือราศีเมษดาวศุกร์ตกกระดุมพระ การเงินการทองสภาพคล่องของท่านดาวกระดุมพระดาวเจ้าเรือนไปอยู่ไหนจะอยู่ในราศีของ ราศีกัมมะฉะนั้นการประกอบอาชีพธุรกิจการงานอันใดก็ตามท่านจะมีโชคมีลาภมีเงินมีทองเกี่ยวกับการงานที่ท่านได้กระทำอยู่นะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีมีนครับมีผลประโยชน์ผลกำไรเกิดขึ้น จาก อาชีพของท่านเองโดยตรงครับช่วงเดือนมีนาคม เพราะว่าดาวศุกร์นี่ดาวการเงินโคจรย้ายเข้ามาตกกระดุมพระ กุดุมพระการเงินการทองสภาพคล่องถือว่าช่วงนี้เดือนมีนาคมคนที่เกิดราศีมีนถือว่าประสบความสำเร็จ ในมีโชคมีลาภ พอสมควรนะครับเกี่ยวกับที่การงานนะครับนี่คือดาวการเงินดาวขุมทรัพย์การเงินคือขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ ในที่นี้ก็คือหลักทรัพย์หลักฐานมั่นคงดีนะครับอาชีพการงานมั่นคงดีนะครับ มาดูเรือนต่อไปครับ ผมจะโคจรแยกย้ายตนุกุดุมพระ การเงินแล้วก็เรือนปัตตนิชีวิตความรักครับ ปัตตนิ มาดูเรือนปัตตนิคือราศีกันนะครับราศีปัตตนิ ราศีกันดาวเจ้าเรือนอยู่ในตำแหน่งไหนดาวเจ้าเรือนอยู่ใน ส่วนของราศีมังกรครับราศีมังกรคือดาวพุธครับดาวพุธย้ายมาอยู่ในราศีมังกรเกี่ยวกับเป็นราศีเกี่ยวกับโชคลาภครับ โชคลาภโชคลาภฉะนั้น ท่านจะทำการสิ่งใดก็ตามถ้ามีคู่หุ้นส่วนคู่สามีคู่ภรรยาอาจจะมีโชคมีลาภลาภลอยเกิดขึ้นนะครับการทุนธุรกิจธุรกรรมร่วมกันหน้าที่การงานอันใดก็ตามช่วงนี้ถือว่าจะประสบความสำเร็จโชคลาภลอยการติดต่อการเจรจาการ ทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ก็ตามการ ค้าการขายการซื้อที่ซื้อทางหรือมีการขายที่ขายทางขายบ้านขายช่องซื้อเพื่อหา สิ่งใหม่เข้ามาแทนที่โอกาสท่านที่จะเป็นเช่นนั้นก็มีโอกาสที่จะ สำเร็จในชีวิตในช่วงนี้นะครับสำหรับช่วงเดือน คนที่เกิดราศีมีนนะครับราศีมีน ช่วงดวงดาวที่โคจรสถิตอยู่นะครับดาวสถิตอยู่ดาวลาภะโชคลาภการติดต่อการเจรจาจะประสบความสำเร็จอาชีพหน้าที่การงานการงานก็ส่งผล การเงินก็มาจากหน้าที่การงานนะครับการเงินคือดาวศุกร์ครับ ดาวกระดุมพระ คือดาวเกษตรกระดุมพระมาตกกัมมะคือที่การงานดาวสีโคจร แต่ตามลักษณะคือเป็นดาวสีโคจรส่งผลถึงเรือนเกษตรดาวกัมมะนะครับส่งผลให้ท่านมีโชคมีลาภหน้าที่การงานราบรื่นในช่วงนี้นะครับช่วงเดือนมีนาคมสำหรับท่านที่เกิดราศีมีนนะครับ ดูเรือนต่อไปครับปัตตนิคู่หุ้นส่วนนะคู่หุ้นส่วนคู่สามีคู่ภรรยา คู่หุ้นส่วนในที่นี้การทำธุรกิจอาชีพร่วม การเซ็นธุรกรรมอะไรก็ตาม มีคู่หุ้นส่วนก็ส่งผลในทางที่ดีไม่มีปัญหาอะไรครับคู่สามีคู่ภรรยาก็จะมีความราบรื่นส่งผลให้ท่านมีความสุขในชีวิตในชีวิตคู่ในชีวิตสมรสในชีวิตความรักก็ถือว่าส่งผลในทางที่ดีนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศรีมีนครับเรือนต่อไปครับปัตตนิมรณะโสภากัมมะ กัมมะคือหน้าที่การงานการงานคือกัมมะดาวพฤหัสตกกัมมะกัมมะในที่คือจะมีคนผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานคนที่ทำงานหน่วยงานราชการก็จะมีผลราบรื่นเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับคนที่ประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานจะเป็นประเภทคน รับเหมาก่อสร้างหรือว่าค้าขายอสังหาริมทรัพย์ขายที่ดินขายบ้านขายช่องเป็นนายหน้าทั่วไปจะประสบความสำเร็จในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้แต่ว่า ดวงส่งผลอีกอย่างหนึ่งก็คือดาวพฤหัสกับดาวราหูเล็งกันอยู่มันอาจจะ ประสบความสำเร็จมาประกอบความสำเร็จจะล่าช้านะครับการได้ก็คือการได้ช้าดาวเสาร์นี้เป็นดาวถ่วงนะครับดาวถ่วงชั่งน้ำหนักก็คือดาวเสาร์ถ้าดาวเสาร์ไม่อยู่ในตำแหน่งนี้ท่านจะมีอาชีพหน้าที่การงานจะราบรื่น จะมีไม่มีตัวขัดแย้งนะครับไม่มีตัวขัดแย้งไม่มีตัวแย้ง คือถ้าเกิดว่าทำการค้าการขายจะมีคู่แข่ง คู่แข่งในที่นี้ก็คือตัวบั่นทอนของท่านเองเลยครับท่านในช่วงเดือนมีนาท่านมีความราบรื่น อาจจะก็เจอประเภทคู่แข่งขึ้นมาทันทีนะครับขายสิ่งใดก็ตามถ้าเป็นนักอาชีพการค้าการขายขายสิ่งใดก็ตาม ถ้าท่านขายดี ก็จะมีคู่แข่งเข้ามาแย่งอาชีพเดียวกันนะครับในช่วงเดือนมีนาคมนะครับท่านฉะนั้นท่านต้องไม่ต้องหวั่นไหวนะครับ ฝืนดวงชะตาฝืนไม่ได้ครับดวงชะตาชีวิตของท่านมันราบรื่นปกติดีอย่าไปดิ้นรนอย่าไปรุ่มร้อน สงบทำให้จิตสงบสบายสบายท่านจะมีความสำเร็จความราบรื่นในชีวิตประกอบอาชีพหน้าที่การงานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนนะไป จะมีลูกค้ามาอุดหนุนของท่านนะครับสำหรับท่านที่เป็นข้าราชการก็จะมีผู้ใหญ่ให้ตำแหน่งหน้าที่การงานส่งเสริมผลักดันให้ท่านให้ดีขึ้นนะครับในช่วง เดือนมีนาคมนะครับมีนาคม2563นี่คืออาชีพกรรมะนะครับต่อไปเรื่องต่อไปครับลาภะโชคลาภโชคลาภลาภลอย ลาภลอยดาวพุธคือดาวโชคดาวลาภนะครับดาวพุธคือดาวเจรจาดาวการติดต่อดาวคำพูดคำจามีโชคลาภลอย ลาภลอยในที่นี้ก็คือโชคลาภเกี่ยวกับการติดต่อการเจรจา คือส่งผลให้ท่านมีลาภลอยเกิดขึ้นมานะครับลาภลอยที่คำพูด แม้แต่ท่านที่เป็นศิลปินถ้าท่านเป็นศิลปินมีการ ได้รับเชิญต่างๆงานจะชุกในช่วงนี้นะครับแนวรู้ว่ามีงานเยอะช่วงมีนาเมษาเนี่ยถือว่าเป็นไปตามกฎเกณฑ์อยู่แล้วนะครับช่วง งานเข้างานเยอะแล้วก็ถือว่าส่งผลให้ท่านมีโชคมีลาภลาภลอยเกิดขึ้นสำหรับท่านที่เกิดเดือนมีนานะครับแต่เดือนราศีมีนนะครับราศีมีนเป็นเช่นนี้นะครับมาดู ทักษะวันเกิดนะครับทักษะวันเกิด ทักษะเกิดก็คือวันเกิดวันกำเนิด ของท่านนั่นเองครับตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับอาทิตย์เป็นบริวารอาทิตย์เป็นบริวารบริวารอยู่ในตำแหน่งราศีกุมเป็นวินาศวินาศแต่ว่าดาวอาทิตย์ตำแหน่งสีเราไม่มีผลอะไรครับบริวารอายุเดชสี วันอายุเดชสีท่านที่เกิดวันอาทิตย์ วันเดชเดชก็ดีอำนาจก็ดีอำนาจจากหน้าที่การงานท่านจะได้ เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์แน่นอนครับเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานงานบริษัทก็จะเป็นคนที่เลื่อนตำแหน่งครับวันอายุเดชสีดาวสีตกเรือนลาภะโชคลาภครับ อุตสาหะหน้าที่การงานส่งผลไปในทางที่ดีครับปรับเปลี่ยนโยกย้ายแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานส่งผลให้ท่านมีความราบรื่นสุขสมหวังในสิ่งที่ท่านปรารถนานะครับสำหรับ วันอายุเดชศรีมุละสหมนตรีนะ กาลีดาวศุกร์ไม่มีผลอะไรครับดาวศุกร์ตกตำแหน่งเป็นปะเกษตรไม่ส่งผลเต็มที่นะครับ เดือนต่อดาวต่อไปวันต่อไปครับทักษะวันคือวันจันทร์ครับวันอายุเดชศรี วันอายุเดชศรีวันจันทร์นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับวันจันทร์นี่ก็เช่นเดียวกัน บริวารโคจรในตำแหน่งที่ดีอยู่ครับ วันอายุ ดาวอังคารดาวอายุสุขภาพก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเดชดาวเดชตกเรื่องลาภะลาภะดาวเดชคือดาวพุธตกเรือนลาภะส่งผลตำแหน่ง หน้าที่การงานนะครับสีดาวสีคือดาวเสาร์ดาวเสาร์ตกกรรมะนะสีเดชคือเดชคือโชคลาภสีคือกรรมะฉะนั้นส่งผลในทางที่ราบรื่นเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับมีความ ปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานไปในทางที่ดีขึ้นนะครับอาชีพใดก็ตามท่านที่กระทำอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์และวันจันทร์ครับต่อไปดูวันอังคารครับวันอังคารบริวารอายุเดชสีนี่วันอังคารก็เช่นเดียวกันนะครับคนที่เกิดวันอังคารดาวเดชวันอายุเดชดาวเดชคือดาวเสาร์ดาวสีคือดาวพฤหัสตกกรรมะนี่ครับส่งผลอาชีพการงานของท่านโดยตรงนะครับ มีความราบรื่นมีความสุขมีความสมหวังปรับเปลี่ยนแน่นอนครับคนที่เกิดราศีมีนครับ ถือว่าเป็นช่วงที่เดือนท่านจะเป็นคนที่มีโชคลาภดีแล้วครับช่วงคนเกิดราศีมีนนะครับ3 วันแล้วนะครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะ ส่งผลในทางที่ราบรื่นเกี่ยวกับแหล่งหน้าที่การงานนะครับวันต่อไปครับวันพุธกลางวันครับวันอายุเดชสี วันอายุเดช ดาวพุธกลางวันก็เช่นเดียวครับพฤหัสคือเดชตกกรรมะอำนาจ ชะตาวาสนาหน้าที่การงานปรับเปลี่ยนเลื่อนยศ ปรับเปลี่ยนระดับจาก ระดับขยับขึ้นไปหลายขั้นหรือ อาจจะได้ปรับเปลี่ยนเลื่อน ได้ ค่าแรงตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับ ถ้าไม่มียศถาบรรดาศักดิ์อันใดก็จะมีทำงานรูปแบบบริษัทปรับเปลี่ยนเป็นหัวหน้าค่าแรงตอบแทนสิ่งที่ดีขึ้นสำหรับตัวท่านนะครับสำหรับคนที่เกิดราศีมีนในวันพุธกลางวันนะครับส่งผลในทางที่ดีเช่นเดียวกันครับวันต่อไปครับบริวารอายุเดชศรีวันเสาร์ครับบริวาร อายุเดชศรีคนวันเสาร์นี่ก็ ไม่สู้จะดีเท่าที่ควรครับ ดาวลาภะโชคลาภไม่ค่อยสุขไม่ค่อยสมหวังเท่าที่ควรนะครับลาภะโชคลาภก็จะส่งผลเสียลาภลอยคือดาวพุธเราคนที่เกิดวันเสาร์ฉะนั้นต้องระวังคำพูดคำจานะครับจะมีปัญหาถูกแทงหลังหักหลังทรยศหักหลังนะครับคนเกิดวันเสาร์ ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับวันต่อไปครับพฤหัสครับบริวารอายุเดชศรีมุลอุสหมนตรีกาลีฉะนั้นคนวันพฤหัสก็เช่นเดียวกันนะครับตำแหน่งหน้าที่การงานระวังมีปัญหาครับ หน้าที่การงานมีปัญหามีโอกาสโยกย้าย โดนเพ่งเล็งนะครับถูกใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องร้อนที่ ร้อนตำแหน่งร้อนหน้าที่การงานนะ ก็ช่วงเดือนมีนาคมนี้ คนที่เกิดวันพฤหัสเนี่ย โอกาสที่จะ ออกจากงานก็มีมากที่สุดครับฉะนั้นท่านต้องตรึกตรองให้ดีก่อนนะครับเพราะว่าดาวกาลีคือดาวเสาร์กับพฤหัสนี่ขัดแย้งกันอยู่ตำแหน่งหน้าที่การงาน มีตัวยุแย่ที่ทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็งจ้องจับผิดนะฉะนั้นท่านก็ต้องระวังตัวท่านเองเลยนะครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัส สำหรับคนเกิดวันพฤหัสในราศีมีนนะครับราศีมีนนะครับดาวพฤหัสราหูเล็งอยู่ถูกใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องถูกกลั่นแกล้งต้องระวังด้วยนะครับคนเกิดวันพฤหัสนะครับวันต่อไปครับพุธกลางคืนครับบริวารอายุเดชศรีมุละอุสาหะ มนตรีกาลีพุธกลางคืนก็เช่นเดียวกันครับพุธกลางคืนเช่นเดียวกันดาวพฤหัสเป็นกาลีตกกรรมะ ระวังถูกผู้หลักผู้ใหญ่จ้องเพ่งเล็งจ้องจับผิดมีคดีความกันระวังด้วยนะครับ ให้ระวังด้วยปัญหาจะเกิดขึ้นในช่วงปี 2563 นี้ไม่สู้จะดีเลยนะครับ สำหรับคนเกิดราศีมีนคนเกิดราศีมีนที่เกิดวันเสาร์ก็ดีวันพฤหัสก็ดีวันพุธกลางคืนก็ดีนะครับไม่ค่อยราบรื่นสุขสมหวังนะครับวันศุกร์ครับวันอายุเดชศรีมุละอุสหมนตรีวันศุกร์ก็ส่งผลให้ท่านมีความสุขสมหวังในชีวิตช่วงเดือนมีนาคม 2563 นะครับทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นส่งผลนะครับ วันที่ดี ก็มีอยู่วันศุกร์วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธมีอยู่4วันครับวันที่ไม่ดีก็คือนะคนที่เกิดในวันที่ไม่ราบรื่นกับชีวิตกับดวงชะตาโชคชะตาชีวิตก็คือวันเสาร์วันพฤหัสวันพุธกลางคืน3วันนี้ต้องระวังด้วยนะครับต้องระวังด้วยมีปัญหานะครับมีปัญหา ถูกโยงใยหรือว่าถูกใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องกลั่นแกล้งเกี่ยวกับหน้าที่การงานโดนแทงหลังหักหลังในข้อหาทุจริตเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับในช่วงนี้ช่วงเดือนมีนาคมฉะนั้นท่านก็ควรระวังนะครับสำหรับท่านที่เกิดราศีมีนวันเสาร์วันพฤหัสและวันพุธกลางคืนครับวันที่ดีก็มี4วันศุกร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธถือว่ามีความราบรื่นสุขสมหวังดีทุกประการนะครับที่ผมได้วิเคราะห์ วิจารณ์มาเพื่อให้เป็นแนวทาง จะได้เป็นข้อเตือนสติท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมมาตามดวง จะได้มีข้อเตือนสติของท่าน การคิดกระทำอันใดก็ตาม ถ้าเรามีแนวทางมีไกด์นำทางที่ดี ก็ส่งผลให้ท่านไม่ผิดพลาดตัดสินใจไม่ผิดพลาดทำอะไรไม่ผิดพลาด ถ้าเกิดว่าคนไม่มีแนวทางเกิดตัดสินใจทำอะไรผิดพลาด ความหายนะความล่มจมจะเกิดขึ้นในภายหลังจะเดือดร้อนภายหลังทั้งตัวท่านและครอบครัวของท่านเองด้วยนะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคน เพราะว่าดูดวงชะตาชีวิตก็ถ้ามีทั้งดีทั้งไม่ดี ถ้าเราจะยึดในสิ่งที่ดีทุกเรื่องทุกอย่างมันก็เป็นไปไม่ได้ครับดวงชะตาชีวิตของคนเรามีขึ้นมีลงช่วงจังหวะเดือนไหนดี เดือนไหนไม่ดี ผมก็วิเคราะห์วิจารณ์เพื่อให้เป็นแนวทาง ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามจะได้รู้เพื่อเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะครับ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมมาตามดวงชอบแนวทางการวิเคราะห์ การวิจารณ์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ ลงคลิปให้ท่านสมาชิกท่านผู้ชมได้ดู ก็ฝากด้วยนะครับ กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อๆไป ในเดือนต่อๆไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนมีความโชคดี มีประกอบอาชีพการงานใดก็มีความราบรื่นความสำเร็จความสุขความสมหวังชีวิตราบรื่นทุกๆคนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ